ทุกคนป้าอ้นเจออีก2ดอกแล้วนะคะ ดอกไม่ใหญ่ มีคนจูงหมามาพอดีไม่เอาอะไม่สนเก็บค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ป้าอ้นก็ยังอยู่ในป่าตามล่าหาเห็ดเหมือนอย่างเคยนะคะ นี่ค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นหมานมากค่ะ ยิ้มหน้าบานเป็นแก้มปริ ยิ้มหน้าบานจนแก้มปริ ไปค่ะทุกคนอย่ารอช้า เพื่อนๆติดตามชมคลิปกันเลยนะคะ เจอเห็ดผึ้งเลือดดอกเดียวโดดๆ แต่สีเขาสวยมากค่ะ เจอเห็ดแม่ลูกข้างทางนะคะ ตรงนี้ฝุ่นเยอะมาก โอ้ยไม่เก็บค่ะ เพราะ เขาฝ่อ ดอกนี้แน่นๆค่ะ ดอกนี้สะอาดกว่านะคะ แต่โอ้ยแต่ด้วงเจาะ อันนี้ผึ้งเลือดนะคะ มีดอกเล็กทางนู้นด้วยค่ะ แต่จะเล็กเกินไปไหม เกินไปหรือไม่ ไม่รู้ แต่รู้ว่าต้องมุดค่ะ อ้าว 2ดอก รอบนี้เจอ3ดอก เก็บเรียงเลยค่ะ โอ้ย 4ค่ะ ปิดก่อน ปิดก่อน โอ้ย หมานอยู่นะคะวันนี้ อีก4ดอกสุดท้าย อีก4ดอก ดอกที่4ค่ะ เอ้า ลืมแล้วค่ะ เห็นไหมเขาหลอกตา โอ้ย ทางนู้นค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย วิ่งเร็วหน่อยนะ กลัวลืม โอ้ สวย อย่างค่ะทุกคนยังเจออีกค่ะ มีหมาวิ่งตามด้วยนะ มีคนจูงหมามาพอดี ไม่เอาอะ ไม่สน เก็บค่ะ เห็ดสวยๆ อย่าลอยข้าม ไม่สนใครละเด้อ ยังเหลือดอกพิการอีกดอกค่ะ โอ้ย ได้ไหม โอ้ ได้ค่ะ เออ ไม่ได้ ดอกเมื่อกี้ไม่ได้นะคะ มาเอาดอกนี้ดีกว่าค่ะ นี่คือกลุ่มตรงนี้ที่ได้นะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมป้าอ้นนะคะ ป้าอ้นจะ ตัดขาเห็ดที่ท้ายคลิปนะคะ ยีลิ้นพันกันติเถย เจอผึ้งเลือดค่ะทุกคน เนี่ยปกติผึ้งเลือดเขาจะออกเป็นกลุ่มนะ ดอกแรกที่เก็บได้คือ <laughs> เขาออกดอกเดียวโดดๆ นี่ค่ะทุกคนเจอเป็นกลุ่มอีกแล้วนะคะ3ดอก ทุกคนป้าอ้นเจออีก2ดอกแล้วนะคะ แต่ว่ามีคนเดินเยอะค่ะวันนี้ ดูค่ะ โอ้ สวยงาม ดูดอกนี้ค่ะทุกคน ใหญ่มากค่ะ คนก็เดินจูงหมาอยู่ฝั่งนู้นนะ โอ้ย ยังเหลืออีกดอกทางนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่า ดอกไม่ใหญ่ โป๊ะติดรากไม้ กำลังว่าหมาๆนะคะทุกคนวันนี้ เก็บไปเก็บมาฟ้ามืดฝนรินค่ะ โอ้ยเนาะ โอ้สองดอกนี้ก็ไปแล้ว มัวแต่มองคนวิ่ง ปาดเยอะไป อันนี้เห็ดเขากลวง กะว่ากำลังหมานๆโอ้ยเนาะ ฝนรินเฉย ฝนรินแล้วก็ฟ้ามืดค่ะมองไม่เห็น ข้างในนะ เพราะว่า มันไม่มีแสงส่องแล้ว เห็ดเขาซ่อนอยู่ใต้ใบไม้สีมันกลมกลืน ปกติก็หายากแล้วอะ ว่าใช่เพื่อนๆฟังเสียงตัดขาก็พูดเยอะ